ครับกลับมากับ map Fruit Battleground นะครับไม่ได้กลับมาเล่นโคตรนานเลยซึ่งในวันนี้ครับผมจะมารีวิวผลมันคือผลอะไรวะผลเขม่านะครับผลมันเรียกเขม่าใช่ไหมน่าจะผลเขม่านะผล AHH นะครับเป็นผลใหม่ที่เพิ่งอัปเดตเข้ามานะครับเมื่อสัปดาห์หนึ่งได้แล้วนะฮะซึ่งการรีวิวในครั้งนี้นะครับไม่เหมือนกับทุกครั้งนะที่ skill ครบเพราะว่าผมมี skill แค่ skill เดียวเพราะตอนนี้เป็นเลเวล1นะฮะเพิ่งได้มาสดๆร้อนๆเมื่อกี้เลยแล้วนี่อะไรอ่ะโอ้โหผลพิษโอ้โหโอ้โหแล้วเซิร์ฟนี้มีแต่คนเก่งๆแล้วจะรอดไหมเนี่ยอ้าวจะเอาไหมล่ะเฮ้ยแต่ก่อนอื่นเลยนะครับใครเข้ามาดูคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์ให้ผมสัก500ไลค์นะครับไอดีนี้แจกเหมือนเดิมนะจะเอาก็มาดิวะเขามีโซรุกันเต็มไปหมดเลยโอ้โห เฮ้ยเซิร์ฟนี้แม่งเล่นไม่ได้ปะเนี่ยผมทดสอบ skill ก่อนครับขอฟาร์ม skill ก่อน skill ต่อไปใช้14นะ ผมเป็นประมาณนี้อะถ้าแล้วก็ปล่อยออกไปปะ นี่ครับเป็นการ เฮ้ยมีเสียงอีกาด้วยผลอิทาจิวะไอ้น้องคือมันเป็นผลที่คล้ายกับผลทรายนะครับ เอฟเฟกต์การทำเอฟเฟกต์ใส่ศัตรูอะไรประมาณนี้คล้ายๆกับผลทรายนะแบบในอนิเมะนะฮะสามารถแปรรูปเป็นของแข็งได้เฮ้ยมาทำโซรุแล้วอ้าวหนีดิหนีดิทำอะไรอ่ะทำอะไรอ่ะอย่าบอกนะโดนตอกตายนะอ้าวเจ็บดิมาดิสู้ได้เปล่ามีแค่ skill เดียวสู้ได้เปล่าเอาดักดักนั่นน่ะดักนั่นน่ะทำอะไรครับทำอะไรครับทำอะไรครับระวังตายนะยิงเลยเฮ้ยผมว่าผมสแปมจากระยะไกลเรื่อยๆผมว่าผมได้ว่ะไอ้นี่ทำอะไรไอ้นี่ทำอะไรทำอะไร นี่แน่โดนนะเอาผมสแปมเรื่อยๆตายนะเอานี่ต่อยเลยเอามาดิมาดิได้1 kill ครับสวยโคตรตึงเลยไม่ได้เล่นเป็นเดือนแต่พี่ก็ตึงเหมือนเดิมอ่ะน้องโทษทีว่า skill เดียวก็เฟี้ยวได้แล้วเอาใครไม่รู้ครับนี่ไงผมขอสแปมแต่ไกลเลยผลนี้แม่ง damage แรงมากครับลองสังเกตดูว่า damage มันอยู่ที่20เลยนะผมไม่มีโซลู่อ่ะมาดิมีแค่ skill เดียวด้วยเอามาต่อให้เว้ยต่อให้อ่ะดูดิ damage 20อ่ะโคตรแรงเว้ยเจ้าปะล่ะเจ้าปะล่ะเจ้าเข้ามา ลืมไปว่าผลมังกรแม่งแป๊บนึง ผมว่าตายได้นะจริงๆมังกร V2 โหดมากผมเวลแค่นี้เองอ่ะอย่านายขอโทษ เราขอโทษเราไม่ได้ตั้งใจเราไม่ได้ตั้งใจเดี๋ยวเรามาดูหน้าตาผลไม้ปีศาจนี้ก่อนดีกว่านะว่ามันเป็นหน้าตาแบบไหนคือมันจะเป็นเหมือนเปลวไฟครับประมาณนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันนี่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 นะครับหน้าตาเป็นแบบนี้ไม่ใช่อันนี้หน้านี่ผลคมมืด นี่นะครับประมาณนี้เลยนะสำหรับใครที่ได้นี้นี่ไปแล้วก็จะได้ผลพวกนี้ไปด้วยนะครับเดี๋ยวเราเนี่ยไปเล่นกันต่อเลยขอฟาร์มก่อนแล้วกัน เกมนี้ฟาร์มง่ายๆครับใช้ skill ไปเรื่อยๆก็ถือว่าเป็นการฟาร์มแล้วนะครับเดี๋ยวผมต้องไปหาที่ฟาร์มขอสัก2 skill ผมว่าน่าจะได้อะ แค่2 skill ผมว่าน่าจะเล่นได้เว้ยต้องตีต้นไม้ครับถึงจะฟาร์มเร็วแล้วต้นไม้แม่งลำเท่าควายผมจะตียังไงวะเนี่ย พังไหมไม่พังด้วยโอเคเวล10อีกแค่4เลเวลครับผมจะได้ skill ใหม่ละอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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  เฮ้ยเฮ้ยนายอู้มีโซลูด้วยผลยาง ผลเกียร์4แน่เลยฮะผลนี้โอ้โหเราต้องตายแบบนี้ตลอดเลยเว้ยไม่มันเลยต้องมาตายอะไรอย่างงี้เว้ย โอ้ จริงๆถ้าไปฟาร์มในเซิร์ฟวีผมว่า AFK ทิ้งไว้แค่ประมาณชั่วโมง2ชั่วโมงน่าจะครบแหละเฮ้ยเดี๋ยวนี่ครับผลมันจะเป็นประมาณนี้นะ ไม่ฟาร์มเลยเหรอวะโถ่ อย่า ขอฟาร์มก่อนดีโอ้ยอิทาจิอิทาจิอิทาจิโอ้ยอีกาจิกอีกาจิกอย่ามันโดนรังแกอ่ะทุกคนผมโดนรังแกอ่ะมันสู้ไม่ได้เฮ้ยผมขอฟาร์ม skill ก่อนมันมีที่สงบสงบให้ฟาร์มบ้างมั้ยเนี่ย อุ้ยโอ้โหแม่งอยู่พร้อมหน้าพร้อมตาเลยผมหนีก่อนฮะขออนุญาตไปหนีฟาร์มก่อนแป๊บนึง สู้ใครไม่ได้เลยต้องการ skill เป็นอย่างมากแต่ว่าผมว่าผลนี้แม่งขี้โกงอยู่นะเป็นระดับแค่ระดับหายากเองนะครับมันคือระดับเดียวกันกับผลระเบิดอะนิดเดียวครับจะได้ skill ใหม่แล้ว มาละ ใช่ปะนี่ไงขอดูหน่อยสิ โอ้นี่ไงที่เราโดนโอ้โหดูดิ โคตรสแปมอะ โอ้โหแล้วสแปมอย่างนานโอ้โหผมอยากได้ ID ที่มันแบบมี skill ครบนะผมก็ไปหา ID มาแล้วแต่ว่ามันหาไม่ได้อะไม่มีใครมาคอมเมนต์ผมเลยอะใส่ไม่ดังเนี่ยดังไม่พอนะผมอยากได้นะ ID ที่เวลครบอะแต่ว่าผมหาไม่ได้ครับก็เลยต้องมาสุ่มเองทุกคนดูนี่ดิ มันแบบ อะไรอยู่นั่นเนอะเฮ้ยผมดอยไอ้นี่ได้ปะ เหมือนมีคนหลุดมันจะมีคนหลุดมันจะมีคนหลุดโอ้โห damage ทำไม damage เบาวะ โอ้ยได้อยู่ผมว่าได้อยู่ฮะโอ้มันกันว่ะมันกันว่ะโอ้โหไอ้นี่ผลยางนี่ว่ะผมยอมก็ได้ไหมเอาเถอะนะผมว่าต้องเปลี่ยนเซิร์ฟอะเซิร์ฟนี้อยู่ไม่ได้ ทุกคนดูดิ ดูดิ แล้วผมจะเล่นยังไงวะผมจะฟาร์ม skill ยังไงฟาร์มในวงนี้ได้ไหม ฟาร์มไม่ได้เหรอ ต้องไปฟาร์มข้างนอกใช่ไหม เรื่อง16แล้วฮะ ไม่รู้จะเล่นยังไงดีอ่ะ skill ไม่ครบมันต้องไปฟาร์มก่อนจริงเว้ยเกมเนี้ยผมว่าออกไปนี่เอ้ยอ้าวนายเรามาดวลกันดีกว่าเรามาดวลกันดีกว่าดวลกันโอ้โหแม่ง ฆ่าเหอะมาขนาดนี้ละฆ่าเหอะจริงๆฆ่าเหอะ <laughs> ผมเซ็งว่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมมานะผมขอไปฟาร์ม skill ก่อน
The next day.
ครับในตอนนี้นะฮะผมได้ทำการฟาร์ม skill จนครบแล้วนะฮะในที่สุดก็ได้เล่นสักทีแต่รู้สึกว่ามีคนตายนะใช้ skill นี้ก่อนเลยนะครับมันจะตามคนปะ นี่ไงปล่อยไปเลยโดนอีกาเข้าไปนี่ครับผมจะบินใส่อย่างนี้เลยนะโอ้โหโคตรโหดโคตรโหดเดี๋ยวลงมาก่อนไปไหนครับเฮ้ยแมกมาเหรอครับแมกมาเหรอครับนี่ไงแลกกันไปดีแลกกันไปดี เอ้ยแลกกันไปดีนี่ไงเอานี่ไปก่อนเลยเอาไปก่อนเลย นี่แน่โอ้โหแม่งบินไม่มีโซรุนะฮะเล่นยากนิดนึง ไหนวะไปไหนแล้ววะเฮ้ยผลแม่เหล็กผลแม่เหล็กใช่ปะ นี่ไงโดนไปก่อนอู้โดนคู่เลยนี่วะ ทำไมมันแรงจังวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแรงเกิน อย่าบอกนะเวลเยอะ เวลเยอะแน่เลยชิบหายแล้วครับโอ้ โหแม่งฉีดได้ด้วย โดนเข้าไปเล่นระยะเอาฮะ นี่ไงตายปะวะไม่น่าตายนะครับแต่ว่าเจ็บหนักละผมว่า เฮ้ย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  โอ้โหตายได้เรียบร้อยตายปะผมเนี่ยตายปะ แล้วนี่ใครวะเนี่ยโอ้เขาน่าจะเป็นร้อยเลยนะเพราะมันเป็นผลไม่เหล็กอะผลระดับ legend ปะนะครับน่าจะโหดมากเลยไอ้หมอนี่โอ้โหดูเลเวลโคตรเยอะเลยเลือดอย่างเยอะไม่รู้ว่าใช้ผลอะไรนะผมลองออกไปดูดีกว่าผมจะโดนตอกปะ มันมาโมจิเหรอโอ้โห มีแต่คนใช้ผลระดับแบบ mythic กับ legend อะแล้วผลของผมมันเป็นระดับที่ไม่ได้ดีเลยนะครับ โอ้โหดูมันทำดี ต้องเล่นระยะถ้าไม่เล่นระยะเล่นไม่ได้เลยโอ้โหนี่ขนาดเล่นระยะนะเว้ย ผล mythic นี่มันโหดจริงๆเลยเอาไอ้หมอนี่มันจะตายว่ะเฮ้ย ขออนุญาตล้านเลยด้วยครับล้านเลย <laughs> ป้องกัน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 ด้วยนะครับป้องกันด้วยเฮ้ยผมป้องกันไม่ได้เลยซ้ำเว้ย โอ้โห อะไรเนี่ย ผลอะไรวะเอาฟีนิกซ์มาไงวะ <laughs> หายไปไหนวะ อยู่ข้างบนอยู่ข้างบนอยู่ข้างบนเอามันก่อนเลยแล้วกันอยู่ในรูอัดรูเลยเอามาขอให้ได้เหอะคิวนี้เรียบร้อยครับ ผมก็ต้องวิ่งละอย่าตามมานะอย่าตามมานะ เอ้ยเราต่างคนต่างไปดีกว่านาย <laughs> ไม่ต่างคนต่างไปดีกว่าหนีเลยไอ้นางกดรีตัวแป๊บ โอเคไอตัวนี้สู้ไม่ได้ครับผมมาเกิดอยู่ที่นี่นะโคลอสเซียมไม่รู้ว่าจะมีใครหรือเปล่าเฮ้ยบาเลียผลไม่ค่อยเก่งนี่ชอบชอบครับผลเก่งนี่ไม่เล่น โอ้ เฮ้ยมันจะเห็นคนอยู่ด้านหลัง ผมต้องวาง skill ก่อน รวบสองเลยได้ปะเฮ้ยโดนขัดเหรอ โดนขัดว่ะ ตายไหม เอาตายหนึ่งครับ ไอ้หมอนี่ผมน่าจะสู้ได้นะ นี่ไงโดน ไม่รู้อะผลอะไรอะผมเข้าเลยแล้วกัน ระเบิดเรียบร้อยโอ้โหตายเลยเนี่ยถ้าเล่นกับคนเลเวลน้อยๆพอๆกันอะเลเวลประมาณ10นะครับหลัก10แบบผมว่าผมสู้ได้เว้ยแต่พอไปเจอคนที่แบบใช้ผล legend mythic อะไรพวกนี้มันจะเลเวลหลักร้อยขึ้นนะฮะไม่ก็ประมาณ90ขึ้นเลยนี่อีกไม่เอ่ย จะไม่มีแล้วนะอุ้ยมันจะมี เป็นเบคอนนะครับใช่ปะ เบคอนเหมือนกันผลอะไรวะดูจากระยะไกลได้ไหมไม่ดูแล้วเอามาเข้าเลยตายก็ตายครับขอให้ได้เปิดก่อนมา เอาหายไปไหนวะนี่ไง น่าจะไม่เก่งมากนะ ผลอะไรวะผลยางปะ น่าจะผลยางนะครับ บีบตายเลยโอ้โหโคตรแรงอะ โจทย์เก่าครับทุกคนครับโจทย์เก่า <laughs> โจทย์เก่าเฮ้ยไอ้นี่ที่มันตบกับไอ้ตัวเมื่อกี้นี่หว่าออกมาดิ เรามาสู้กันได้เนาะ ผมขอก่อนเลยแล้วกันนะครับผมขอก่อนเลยครับ มาดิ มาดิไปไหนแล้ววะอยู่นี่อยู่นี่โดนล็อก เจ็บปะเจ็บเลยอ่ะบอกเลยว่าเจ็บเลยอ่ะไม่เจ็บปะหรอกเจ็บเลยนะฮะเฮ้ยผลอะไรอ่ะแมกมาเหรอน่าจะแมกมานะครับโหได้ โอ้โหโดนขัดโดนขัด โอ้โหโดนขัดโดนขัดหมดเลย จะไปไหนครับจะไปไหนครับ ตายปะ เออไม่ตายว่ะ เหลือเยอะเลยแหละเลือด combo ครับ ตายเรียบร้อย เอาเปล่าครับเอาเปล่าอุ้ยเหมือนว่าเลือดมันจะน้อยด้วยดิไม่รู้ว่าไปติดเอ้านี่ไงว่าละไปติดมาจริงๆด้วย สงสัยโดนผมนะครับ ไอตอนที่ผมปล่อย skill 3น่าจะโดนผมมานะไอตัวนี้ตายละ เรียบร้อยอีกตัวหนึ่งนะฮะมาดูมุมสูงดีกว่าฮะเหมือนว่าข้างล่างจะสู้กันแล้วอ่ะข้างล่างนี้เหมือนจะมีคนนะครับแต่งตัวเป็น noob แล้วก็ฝั่งนู้นก็มีคนที่กำลังตีกับ dummy อยู่มีเวนอมกับแมกมาสู้กันตรงนี้แล้วตัวเดียวที่เราต้องไปเลยก็คือไอตัวข้างล่างนี้นะครับไม่ใช่ noob หรอนึกว่า noob เอามาเฮ้ยเฮ้ย คุ้นๆเหมือนมีคนหน้าคุ้นๆมาตายเหอะตายเหอะ โอเคฮะแต่เมื่อกี้ผมเห็นมีคนหน้าคุ้นๆมาเว้ยผมรู้ละผมไม่ไปดีกว่าว่ะมีอีกไหมเฮ้ยเหมือนจะมี ฟินิกเหรอวะโอ้ฟินิกฟินิกฟินิก เอาหมดอะมาตอนเนี้ย เฮ้ยเดี๋ยวมันสู้กับแมกมาอยู่นี่ว่ะโอ้โหแล้วมันปาไปทางนี้ทำไมวะเอาใครก่อนดี ไอ้แมกมาก่อนเลยมาเอาแม่งก่อนอะ อันตรายครับตายไหมเรียบร้อยอีกหนึ่งศพเฮ้ย หน้าตาคุ้นๆนะนายหน้าตาคุ้นๆนะ ผมว่าผมต้องไปฮะโชคดีนะที่เซิร์ฟนี้ยังพอให้เราได้เล่นบ้างนะครับแต่ว่าถ้าเป็นเซิร์ฟช่วงแรกๆนี่คือไม่ต้องเล่นอะแม่งมีแต่ผลแบบระดับปีศาจนะผลมังกรตื่นผลเกียร์5อะไรอย่างเงี้ยสู้ไม่ได้หรอกโอเคเซิร์ฟนี้ 21,000 ครับค่าหัวที่เยอะที่สุดไม่รู้ว่าจะสู้ได้หรือเปล่านะครับจริงๆผมไม่ไปสู้กับเขาหรอกถ้าผมรู้ว่าเขาคือใครอะเฮ้ยเป็นเบคอนด้วยโอ้โหแม่งเฮ้ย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 เหมือนเห็นในรายชื่อเมื่อกี้เลยอะไอตัวเนี้ยไอตัวเบคอนอย่างนี้เลยอะมีหรือเปล่าแถวนี้มีหรือเปล่าโอ้โหโคตรสั่นสะเทือนเลยโอ้โหผลรูมครับผลโอเปะนี่ไงนี่ไงข้างบนนี่ไง ยังเยอะ ผลแสงโอ้นี่อะไรเนี่ย อ้าวมาทางนี้ก็สวยดิครับมาทางนี้ก็สวยสิครับมาทางนี้ก็สวยสิครับ <laughs> นี่ครับนี่ครับโอ้ขอบคุณมากครับมาทางนี้เจ๋งมากเลยอ่ะ ตายว่าไม่ตายด้วยไม่เป็นไรครับแถมให้หนึ่งทีครับเฮ้ยไม่ตายไม่เป็นไรครับแถมให้อีกครับแถมให้เรียบร้อยอู้ได้มา 1,500 เลยโอ้โหผมเข้า safe zone ก่อนดีกว่าเหมือนว่าจะมีผลแบบเดียวกันกับเรานะครับผลเขม่าเห็นเวฟเห็นเวฟเข้าหัวเรา 3,000 แล้วเว้ยไอหมอนี่เออแค้นอ่ะโคตรแค้นอ่ะขอทาบทามหน่อยนะครับขอทาบทามหน่อยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ผลแสงตื่นมาฮะใช่ปะแสงตื่น ใช่ตัวนี้แหละโอ้โหดู damage ดิจริงๆถ้าเราออกไปตอนที่มันใกล้จะตายครับแล้วก็ใช้ skill 4ใส่มันโดนเนี่ยผมบอกเลยผมต้องอิ่มมากแน่ๆเลยเว้ยเพราะงั้นนะครับเรารอดีกว่าเว้ยเฮ้ยเนี่ยใกล้ตายแล้วเนี่ยเดี๋ยวแถวนี้แหละเนี่ยแถวเนี้ยแถวเนี้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วต้องมาครับต้องมาเป็นหรอวะ หาย เอาพวกเดียวกัน skill เหมือนกันเป๊ะ ผมขอเปิดก่อนเลยนะครับขอเปิดก่อนเลยนะครับระวังนะครับระวังตายนะครับระวังตายนะครับผลเดียวกันก็ไม่ได้เก่งเหมือนกันนะครับผมเก่งครับผมเก่ง บีบขี้แตกแต่ว่าเสียดายไอ้ผลแสงเมื่อกี้มากเลยเว้ยเกือบได้แล้วมันบินหนีไปฮะพี่แกใกล้ตายแล้วบินเฮ้ย เฮ้ยเลยอ่ะเมื่อกี้เฮ้ยเอ้ย โอ้โหโอ้โห ได้ปะรอดปะรอดอยู่รอดอยู่ ขอบีบหน่อยบีบหน่อยดิ ตายเปล่าวะ เออโอ้โหไอตัวนี้เพิ่งฆ่าไปนี่หว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โดนคนอื่นไม่ว่าโดนไอ้นี่ไม่ได้ เจอมันอีกแล้ววะเราผลเดียวกันอ่ะเราต้องเป็นมิตรกันใช่ไหม ปาร์ตี้ปาร์ตี้ปาร์ตี้ มาแล้ว skill มาแล้วมา bye bye ครับ bye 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 ครับ เอาเป็นว่าในคลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้ครับสำหรับผลเขม่าควันนะครับถามว่าโหดไหมผมคิดว่ามันก็เก่งนะครับถ้าสู้กับคนในระดับเดียวกันนะแต่ถ้าสู้กับผลที่มันเก่งกว่านี้นะครับอย่างผลมังกรตื่น V2 ผลนิกะผลระดับ Mystic Legend อะไรพวกนี้ผมว่ามันลำบากนิดนึงนะครับแบบไม่ได้นิดนึงหรอกแม่งลำบากมากเลยแหละเท่าที่ผมไปรับรู้มานะโอเคสำหรับในคลิปนี้นะครับใครชอบฝากกดไลค์ผมด้วยสัก500ไลค์นะครับไอดีนี้แจกเหมือนเดิมเลยครับผมเข้ามาแย่งกันใน Discord เฮ้ยใครเนี่ย เป็นนึงจะปิดคลิปอยู่ละมาทำไมแล้วผมจะทำยังไงดีวะเนี่ยแม่งป้องกันได้หมดเลยเนี่ยอาจจะต้องเล่นระยะไปก่อน ฮะ มันทำอย่างนี้ด้วย <laughs> ทำอย่างนี้ด้วยเหรอวะผมเพิ่งรู้อะผมไม่ได้เล่นเกมนี้นานมากเพิ่งรู้เลยน่าจะน้ำแข็งตื่นนะอันนี้ มันจะพอได้อยู่ โอ้โหแม่งแบบอะไรวะเนี่ยโอ้โหอะไรวะผมยังไม่รู้ skill เท่าไหร่นะครับของผลน้ำแข็งเพราะงั้นผมอาจจะสู้มันไม่ได้ อาจจะต้องลองครับ กลายเป็นอีกาก่อน มาดูขึ้นข้างบน ระเบิดไป มาโดนโอ้โหโดนไม่เต็มว่ะ โดนอีก โอเคโดนอีก โอเคมันใกล้ตายแล้วครับใกล้ตายแล้ว เฮ้ยได้อยู่ผมว่าได้อยู่ผมว่าได้อยู่ ไปไหนแล้ววะ เอาเป็นว่าในคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะสวัสดีบ๊ายบายครับผม